แล้วเราก็โรยถ่านของเราไปเลย เป็นแกลบนะครับ ใส่เข้าไปพยายามหาหน่อที่มันอวบ เนี่ยเห็นไหมไม่มีดิน สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนนะครับ สวัสดีพี่น้องสมาชิกในกลุ่มเกษตรของพวกเรานะครับ วันนี้เห็นไหม ต้นผักชีใบเลื่อยผมมันมาขึ้นพร้อมกับต้นมะละกอ เนาะถ้าถอนมะละกอไปปลูกคงจะไม่รอดหรอกเนาะวันนี้ก็เลยเลือกที่จะแยกผักชีใบเลื่อยออกดีกว่า จะแยกออกมาปลูกต่างหากนะ วันนี้มามาดูวิธีการปลูก โดยไม่ได้ใช้ดินนะครับ ชุดนี้ก็มีดินน้อยมากกระถางนี้ นี่ แยกมาหนึ่งก้อนแบบนี้สามารถขยายพันธุ์ได้เยอะมากเลย มามาดูกันว่าปลูกพืชไม่ต้องใช้ดิน แต่ไม่ใช่เป็นการปลูกน้ำนะ ปลูกแบบใช้เป็นเศษขุยมะพร้าวแบบนี้นะครับ เราทำการหมักมาเรียบร้อยแล้วนะ เป็นเศษขุยมะพร้าวเก่าเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยว ผมจะทำการหมักแบบนี้นะ หมักเอาไว้เยอะมาก จะหมักขุยมะพร้าวคู่กับกระแหลบนะครับ เนี่ยใครมีเวลาหมักไว้อย่างนี้ก็ได้ แล้วเวลาใช้มันจะง่ายเนาะใครอยากดูวิธีการหมักก็ลองคอมเมนต์มาดูเนาะ เผื่อมีคนสนใจอยากจะดูวิธีการหมักเนาะเป็นการหมักน้ำนะ สามารถจับขึ้นมาแล้วก็ปลูกได้เลยนะครับ ผักจะไม่ผักจะไม่โทรมจะไม่เหี่ยว เนาะ มาวันนี้จะมาทำให้ดูวิธีการหมักแบบ ง่ายๆก่อน อันดับแรกผมจะใช้ขุยมะพร้าวนะ ผมจะปลูกใส่ตะกร้านะครับ ขุยมะพร้าวรองพื้นเลย นี่แบบนี้เลย อ่ะสักประมาณขนาดนี้เนาะ ต่อไป ผมจะใช้เป็นตัวนี้ ถ่าน เนาะถ่านตัวนี้จะช่วยป้องกันพวก รากเน่าโคนเน่า แล้วก็เป็นตัว ถ่านนี้เขาจะมี ปุ๋ยชนิดหนึ่งผมจำชื่อไม่ได้ เอออะไรนะ ที่มันช่วยในการ เร่งการออกดอกเร่งการ ติดยอดแทงใบได้ดีเนาะแล้วเราก็โรยถ่านของเราไปเลย นี่ โรยแบบนี้ ตัวต่อไปใช้เป็นปุ๋ยคอก ปุ๋ยคอกก็ประมาณนี้นะครับ ให้ทำการ ละลายนิดนึง คนคลุกเคล้าให้เข้ากัน เนี่ยปลูก พวกประเภทไม้ดอกจะดีมากเลยนะ ผักชีใบเลื่อยก็ดีเหมือนกันนะครับ ใครทำวิธีนี้ปลูกพวกประเภทกุหลาบ ประเภทของคุณนายตื่นสายนะ ดอกมีบานสะพรั่งตลอดเนาะ ต่อไปใช้เป็นตัวนี้ตัวท้ายเป็นแกลบนะครับ ใส่เข้าไป เกลี่ยให้เข้ากัน นี่เสร็จแล้ว ต่อไปก็นำกิ่งพันธุ์ของผักชีใบเลื่อยของเรามา พยายามหาหน่อที่มันอวบ แยก ประมาณนี้ สูตรนี้โตเร็วนะไม่เหี่ยวด้วย อืม อืมได้ละมา เรามาลองปลูกกันเลยนะเผื่อใคร กำลังอยากจะลองปลูกผักดูนะครับไม่มีดินเนาะ ตามวิธีนี้ได้ แต่ต้องบอกว่าวิธีนี้ต้องเอา น้องไว้กับ ที่ร่มนะครับไม่ควรตากแดด เพราะว่าถ้าตากแดด มันจะระเหยเนาะ ทำให้หน้าผิวดินมันแห้ง เนี่ยต้นผักชีใบเลื่อยของเรามันจะไม่โต แต่ถ้าวางในร่มนะครับยังไงก็โต นี่เสร็จแล้ว ไปต่อไปรดน้ำ เนี่ยเห็นไหมไม่มีดิน นิดเดียวสักนิดเดียวเนาะ มีแค่พวก เศษวัชพืชเนาะเศษพวกมะพร้าวสับอย่างเงี้ย เสร็จแล้วนี่เราก็นำมาวางบนชั้นแบบนี้เรียบร้อยนะครับ เห็นไหม ได้ผักชีไปเรื่อยอีกหนึ่งกระถางนี่ อ่ะนะวันนี้ก็มาประมาณนี้แล้วกันเนาะ ใครรักใครชื่นชอบในการทำเกษตรปลูกผักไว้กินเอง ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดติดตาม นี่ ถ้าคิดว่ามีประโยชน์มากก็อย่าลืมนะครับฝากแชร์ไปด้วย แชร์ไปให้กับเพื่อนสมาชิกในกลุ่มของพวกเรานะผมยังมีวิธีในการทำเกษตร ที่จะรอนำเสนอให้เพื่อนได้ดูอีกหลากหลายวิธีมากนะครับ รวมไปถึงวิธีการปลูก ดอกไม้เนาะ ยังไม่ได้ลงนะ ทำการหมัก หมักแกลบอยู่ หมักแบบนี้เนาะอย่างที่บอกใครสนใจใครอยากจะได้วิธีการหมักก็ คอมเมนต์มาดูนะผมจะทำวิธีการหมักให้ดูนะครับ เตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้ว ก็จะมีมะพร้าวสับ มีแกลบแล้วก็มีขี้วัวนะครับแค่นี้เอง อ่ะอ่ะวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ